ธรรมชาติแล้วนะต่อไปนะ
สวัสดีจ้าสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนพี่น้อง วันนี้มาเสนอเมนูอั่วกบประสัน นี่ค่ะอั่วกบใส่ตะไคร้ใส่
มะกรูด
กระเทียมใบมะกรูดบ่มีจ้า ใส่ซ้ำนี่แหละหอมคือเก่าล่ะพี่น้อง นี่จ้า กบสดๆนะจ้าหาจากธรรมชาติพี่น้อง นะจ้า
กินหลายนอนจะปวดหัว กินพอสักยกเนี่ย
พี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ก่อนเด้อจ้า คอมเมนต์ใดบ่ได้ตอบขอโทษขออภัยหลายๆจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง เราจะไปเห็นหัวกบพี่น้อง ตัดแขนตัดขาสับก่อน ก็ตัดขานะจ้า ก็ตัดแขน ตัดก็สับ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 จ้ะพี่น้อง
เป็นมองว่าแบบ
จ้ะ ตากแดดแดดสักแดดหนึ่งเนาะ หอมตะไคร้ ใส่ตะไคร้เยอะๆพี่น้อง ไข่ใส่กระเทียมจ้า กบไปใส่เบ็ดมาเมื่อนั่นแหละพี่น้อง เป็นกบทอดกระเทียมกันเลิศจีเดียว เนาะพี่น้องกบทอดกระเทียมจ้ะ
หนึ่งข่าวเลยยาย
วันนี้เราจะเสนอเมนูกบเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อจ้า มาเห็ดกบ
นี่คนที่ สี่โมงเฮ็ดยังมา
มาแล้วจ้ะ
บอกเราเด้อมื้ออื่นสินะ
มีพากันแหวะ
เอิ้นให้เราเพลงดังงูให้นะ
ส่วนเขา
บอก
เราสิบริสนจากเถื่อ
จะไปเกี่ยวเขาได้ไหม เอาไปบอกก่อน
กำลังสิฝักกบพี่น้อง พี่น้องเอ๋ยผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องสำหรับคอมเมนต์ผู้ใดที่บ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า บางทีกะขาดตกปกพร่องเนาะพี่น้อง ขนาดนางว่านะเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์ที่สุดแต่ยังมีก็ยังขาดตกบกพร่องเลยพี่น้องเพราะว่าบาง เอฟ ซี บางคนเพิ่นก็ว่าโอ๊ย ติดตามมาแต่เปิดซ่องคอมเมนต์ตลอดบ่เคยเห็นพอลล่าตอบคอมเมนต์จักเทื่อเพิ่นว่า สิเศร้าติดตามนี่แหละเพิ่นว่า บางทีมันก็ผิดพลาดพี่น้องเอ้ยระบบ ระบบ YouTube บางทีมันก็แจ้งเตือนบ่เบิดบางทีก็ได้บางทีก็การเป็นคลิปที่เฮาลงไปหลายมื้อแล้วมาคอมเมนต์นำหลังบางทีมันก็ เด้งเด้งมันก็อนอัวกับอันใหม่เด้งเนาะบางทีก็เลยบ่ได้เข้าไปตอบคอมเมนต์จะได้ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้า เอฟ ซี บางคนก็ว่า เห็นมื้อนี้แหละ เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ติดตามแต่โดนคอมเมนต์นี่บ่เคยตอบเลยเนาะสิเลิกติด เลิกติดตามไปเด้อจ้าเพิ่นว่า จังไดก็ขอโทษเพิ่นหลายๆจ้าพี่น้อง เพิ่นสิเลิกติดตามกับ ตามเพิ่นเลยเนาะเพิ่น เอากับทำดีเต็มที่แล้วพี่น้องเอ้ยว่าแต่มันก็มีระบบผิดพลาดเนี่ยนะพี่น้องบ่ได้ตอบคอมเมนต์ ขนาดนางว่านางเป็นคนที่พยายามตอบคอมเมนต์ที่สุดเลยนะพี่น้อง ก็ยังมีข้อผิดพลาดได้ แต่ก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้า นางพยายามตอบคอมเมนต์สู่คอมเมนต์ตลอดเลยพี่น้องแต่ว่า ลงปุ๊บแล้วเขาสิบ่ได้ตอบปั๊บนะพี่น้องเขาสิได้ตอบแบบว่า ยามแลงยามว่างเราจะมาไล่ตอบนำหลังสิบ่ได้แบบตอบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บว่ะมันบ่มีเวลา บ่มีเวลาตอบเลยนะพี่น้อง นอกจากเสียว่า ตอนแลงนอกจากสิมาไล่ตอบคอมเมนต์จะมื้อนี้ลงสามคลิปกะมาไล่ตอบตอนแลงสามคลิป ถ้าตอนแรกบ่ว่างก็สิไปไล่ตอบมื้อถัดไปเลยพี่น้องถ้ามันยากหลายอย่าง เพราะว่า ยากมันเวียกทำงานนำหัวน้ำสวนน้ำนู่นน้ำนี่หลายอย่างเนาะเอ้ย ลงคลิปก็เพื่อลงได้เพื่อตัดต่อได้เพื่ออีหยัง เพื่อถ่ายเพื่อหยังมือกลางเว้นสิบ่ว่าง สิว่างก่อนนอนกลางคืนก็สิไปไล่ตอบอีกทีหนึ่งพี่น้อง แต่ถ้าเป็นคลิปที่ว่า ลงไว้โดนเป็นอาทิตย์แล้วมาคอมเมนต์นำหลังบางทีมันก็มันเด้งสับสนเขาก็บ่เห็นได้ไหมพี่น้องบางทีก็ได้ บางทีคลิปลงสามมื้อ YouTube ฮักก็แจ้งเตือนก็มี ว่าผู้นี้ลงคลิปบางทีระบบมันก็ผิดพลาดคือกัน ส่วนตัวเฮาก็ผิดพลาดคือกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮาขาดตกบกพร่องบ่ได้ตอบคอมเมนต์สู่คอมเมนต์เนาะขนาดว่าพยายามที่สุดเลยพี่น้องมันยังมีข้อผิดพลาดแต่ก็ขอโทษขออภัยนะจ้า พยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์ให้ดีที่สุดจ้ะพี่น้อง พี่น้องหลังจากที่สับกบเสร็จนะจ้านี่คือสับเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องเราก็สิเอามาตำจ้า ใส่กระเทียมลงไป พี่น้อง ตะไคร้ลงไป เราก็จะตำตะไคร้ก่อนนะจ๊ะพี่น้อง ตำตะไคร้กับกระเทียมให้แหลก นี่คือสูตรของพอลล่าเด้อจ้า ตำตะไคร้กับกระเทียมให้แหลกนะจ๊ะ แล้วเราก็จะใส่เนื้อกบลงไปจ้ะพี่น้อง วันนี้คือเป็นสูตร อั่วกบของพอลล่า ก็จะได้กินกระเทียมกับกินตะไคร้แต่ว่าทำบ่มีใบมะกรูดหาใบมะกรูดบ่ได้ก็เลยบ่ได้ใส่พี่น้องใส่ใบมะกรูดเพิ่มความหอมไปกันเลิศนะจ๊ะพี่น้องจ๋าเมื่อตะไคร้แหลกแล้วเราก็จะใส่เนื้อกบที่เราสับละเอียดลงไปจ้ะพี่น้องจ๋า แล้วก็ใส่เกลือ ใส่เกลือนะพี่น้อง สูตรพอลล่ารับรองไม่เค็มนะจ๊ะเพราะไปอ้ายผงนัวจ้ะพี่น้อง ก็รสดีนะจ๊ะ จ้ะพี่น้อง แล้วเราก็จะโขกให้มันเข้ากันนะจ๊ะพี่น้อง ตำแล้วโขกให้มันเข้ากัน มาลุ้นออกกันเพื่อว่าจะเป็นตาแซ่บบ่ อั่วกบสูตรเจ้พอลล่านะจ๊ะ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้อง จ้ะพี่น้อง ตำเสร็จแล้วจ้าละเอียดแล้วจ้ะพี่น้องนี่ เข้าเครื่องอะไรจ้ะพี่น้องครับก็สิได้เอาไปยัดไส้นะจ๊ะ ยัดไส้กบนั่นเองพี่น้อง
แม่ลูกชิ้นนี่บ่ได้
ตักเอาที่ละ
บ่มีลูกชิ้น
พี่น้องเออแล้วเราก็จะมายัดไส้นะจ๊ะพี่น้อง ยัดไส้กบนั่นเองจ้ะนี่คือตัวกบที่เราตัดออกมาแล้วนะจ๊ะพี่น้องนี่คือตัวกบที่เราตัดออกไปแล้วเราก็จะยัดไส้ ทุกคนจะอร่อยใช่ไหมคะ แซ่บแท้แน่นอนพี่น้องหอมกลิ่นกระเทียมคุๆในจากกระเทียมแน่นๆกระเทียมกับตะไคร้นางชอบกินกระเทียมนะจ๊ะ นะจ๊ะพี่น้อง นี่จ้าพี่น้องวิธีการทำอั่วกบ แต่ตอนยังน้อยนางก็มักกินแห้งเพราะว่า
เทียงบ่
เพราะว่าไอ้
ให้เทียงบ่
ยังน้อยนี่ไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเนี่ยก็เฮ็ดอั่วกบไว้แหละก็ปิ้งไปกินอยู่บ่เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเด้อจ้ะพี่น้อง เด็กๆก็แซวๆอยู่พี่น้องเอ้ย ยัดอั่วกบนะจ๊ะพี่น้องนี่ สีสัน เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง อย่าลืมนะจ๊ะพี่น้องจ้าผิดพลาดหยังก็ขอโทษขออภัยหลายๆบางที่คอมเมนต์บางที่มันก็ระบบ YouTube มันก็แจ้งเตือนเฮาบ่เบิดดอก แต่นางก็พยายามตอบคอมเมนต์ให้ดีที่สุดตอบให้ได้เบิดที่สุดเนาะ นางก็ตั้งแต่นางเปิดช่องมานางก็ คิดว่านางเป็นคนที่ตอบคอมเมนต์หลายที่สุดนะพี่น้องช่วงเปิดมายังตอบแบบว่า สิไล่เบิ่งแต่ละคลิปว่านางได้ตอบคอมเมนต์เบิดซุคนบ่นางสิพยายามกดหัวใจไว้ว่าคอมเมนต์ได้ตอบแล้วในบ่ได้แปะแล้วเพราะคอมเมนต์แต่ละมื้อมันก็หลายพี่น้อง แต่ว่าคอมเมนต์ผู้ใดตกตกหล่นก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า บางทีระบบ YouTube มันก็บ่ได้แจ้งเตือนละเอียดปานนั้นพี่น้องเอ้ยบางทีก็ คอมเมนต์ไปตั้งสามสิบมื้อหากก็จะแจ้งเตือนก็มีหรือว่า ลงคลิปไปสามสิบมื้อหากก็แจ้งเตือนนำหลังก็มีระบบมันรั่วก็มีพี่น้องเอ้ย จังใดก็ขอโทษขออภัยนั่นแหละจ้าพี่น้องจังใดก็ สิตอบ พยายามตอบให้ได้สุคนถึงที่สุดแหละตอบพี่น้อง แต่ใดก็ผิดพลาดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้าที่บ่ได้ คอมเมนต์ที่บ่ได้ตอบไปขอขอโทษหลายๆ เพิ่นนะ ติดตามมาตั้งแต่เปิดช่องบ่เห็นตอบคอมเมนต์เพิ่นจักเทื่อก็ขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง คือว่า <laughs> คือว่านางก็พยายามตอบให้ดีที่สุดอยู่พี่น้องตอบสู่คน แต่มันไกลแหละคนเฮาเนาะขนาดพยายามที่สุดก็ยังมันยังมีข้อผิดพลาด จังใดก็ขอโทษขออภัยหลายแหละจ้าพี่น้อง แต่ก็ จะเฝ้า กวจะเผานี่ปะนางเด้อขอขอโทษขออภัยหลายๆ พี่น้องวิธีการทำอั่วกบนางก็ยัดไส้นะคะ ยัดไส้กบ แล้วก็สิตากไว้แดดหนึ่งน้ำอื่นแต่จังสิได้ทอดกินพี่น้อง หรือว่าสิกินแมลงบ่วะ แดดก็เริ่มหมดแล้วค่ำแล้วพี่น้องเอ้ย ค่ำมืดปึ๊ดตาแล้วนี่จ้ะพี่น้อง ค่ำแล้วจ้า บางคนมันก็บ่กินเด้กบนี่พี่น้องแต่ว่าสิเป็นคนอีสานกับบางคนมันก็บ่กินเด้ แต่พอลล่านี่เป็นคนที่กินอาหารซุอย่างบ่ค่อยได้แคะอาหารว่ากินได้เบิดอิหยังก็ได้กินได้เบิดขอให้เป็นอาหารแต่ว่ามีอย่างที่นางบ่กินก็คือแค่ ปลาไหลกับเต่าเท่านั้นแหละแต่ว่าอย่างอื่นมันกินได้เบิดกระป๋อมกาอาหารอีสานกระป๋อมอิหยังก็นางกินได้เบิดจ้ะ กบเขียด นางกินได้เบิดซุแนวจ้ะพี่น้องจ้ะนางบ่แคะอาหารดอกจ้ะเลี้ยงง่ายอยู่ดอกจ้า จ้ะพี่น้อง การยัดเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาประมาณนี้จ้ะพี่น้องอั่วกบนะจ๊ะออกมาประมาณนี้เดี๋ยวจ้ะ นางก็จะเอาไป ตากแดดจักหน่อยก่อนพี่น้องจะเอามาปิ้ง มันจะให้มันแห้งๆออกให้มันแบบแห้งจักหน่อยให้ไปบ้าง มันเป็นตะกินก็นี่เนาะพี่น้องเนาะอันนี้คืออั่วกบนะจ้าพี่น้อง อย่างไรก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะเป็นของอยู่ของกินเนาะ นี่จ้า แล้วเราก็จะเอาไปตากแดดจักหน่อยก็สมาปิ้งพี่น้องว่าเมื่อก่อนเขาทอดแบบนี้เขาสิ ปิ้งหอมๆเลยจ้าพี่น้องจ้านี่จ้า อั่วกบนั่นเองนะจ้า ก็จะหอมกลิ่นตะไคร้กลิ่นใน ไอ้กระเทียมแต่ว่าครับผมมีใบมะกรูดเลยว่าได้ใส่ใบมะกรูดนะพี่น้องจริงซอยให้ใบมะกรูดใส่เคียงซิลเลิศเลิศเปิดเสือไปเลยนะจ๊ะพี่น้อง พี่น้องจ้าถึงขั้นตอนการปิ้งแล้วจ้าพี่น้อง ปิ้งกินหอมๆเย้ายวนนะจ้าพี่น้องเอ๋ย อั่วกบสูตรเจพอลล่าถ้าเบิ่งตอนปิ้งแล้วสิเป็นจังไดพี่น้อง สิเป็นตะกินหรือบ่เป็นตะกินก็มาเบิ่งน้ำกันมาลุ้นน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง อืดเศร้าก็สิพยายามเบ็ดป่าได้เหงื่อสองมือสิใส่สองมือพี่น้อง อืดเศร้าไปรุ่นว่าสิได้ปลายบ่เมืองเศร้าเดี๋ยวก็ได้แต่พออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย มื้ออื่นเฮาสิเฮ็ดต้มยำปลาเนื้ออ่อนดีกว่า นะจ้าพี่น้อง กลับด้านไปอีกด้านหนึ่งสีสันก็เริ่มจะน่ากินแล้วจ้าพี่น้องจ้า สีสันกำลังเริ่มน่ากินแล้วเด้อพี่น้อง อั่วกบพอได้เคยกินบ่จ้าพี่น้องพอบ่เคยกินลองทดสอบเฮ็ดกินแล้วทอดกระแสบปิ้งกระแสบจ้า ไก่สุกแล้วพี่น้องจ้าสีสันปิ้ง แต่ที่จริงทอดมันอาจจะเหลืองอลามงามเป็นตะกินกว่าพี่น้องอันนี้ครับปิ้งนะจ๊ะ สีสันในการปิ้งอั่วกบพี่น้อง มันคือปิ้งอั่วกบนั่นเองจ้ะพี่น้องจ๋า กำลัง สีสันกำลังใกล้จะได้รับประทานแล้วจ้าพี่น้อง ใครบ่เคยซิมก็มาซิมเด้อจ้า แก้มเหล่าขาวก็เลือดนะจ๊ะอีคิวสั่ง พี่น้องจ้าสุกแล้วจ้าอั่วกบของเราปิ้งอั่วกบนั่นเองจ้าพี่น้อง เสร็จสุกแล้วเรียบร้อยพี่น้องสีสันเป็นตาแซ่บวันนี้ฮะ ปิ้ง ปิ้งอั่วกบนั่นเองจ้ะพี่น้องจ้า หอมหอมทั่วทิศทั่วแดนพี่น้องเอ้ย หอมโพดหอมโพ นี่ครับเบิ่งข้างในมันพี่น้อง หอมขนาดจ้า สุกแล้วจ้าพี่น้องนี่ แซ่บแท้แน่นอนจ้าพี่น้อง เกลี่ยใส่จานไปเลยนะพี่น้อง จ้า เอาเกลี่ยใส่จาน น้องจ้า ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้แหละจ้าพี่น้อง แซ่บแท้แน่นอนนะจ๊ะพี่น้องนี่ก็จะเห็นตะไคร่เนาะพี่น้องเนาะ สีสันเป็นตะกินเนาะพี่น้องอันนี้ข้างใน ของอั่วกบนะจ๊ะพี่น้อง ก็สิกินข้าวแล้วก็สิเมื่อนอนบ้านจ้านางไม่ได้นอนนาเด้อนอนแต่เด็กๆ นอนแต่เด็กๆ นางก็นอนบ้านบ่มีคนนอนบ้านบ่มีคนเฝ้าเฮือน นี่คือปิ้งอั่วกบเรานั่นเองนะจ๊ะพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้องจ๋า พี่น้องจ้ากระสั้นกับขอฝากบรรยากาศซ้ำนี่เด้อพี่น้องอันนี้แหละคือเมนูอั่วกบของนางจ้าฝากกดไลค์ฝากกดแชร์จะพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อจ้าสำหรับคอมเมนต์ที่ตกหล่นตกหายแต่ทางบริตอบก็ขอโทษขออภัยหลายๆพี่น้องเอ๋ย จังใดก็ผิดพลาดก็ขอโทษไปก่อนนะบางทีมันกะ บ่ว่างกะบางทีกะมันหาบ่เจอบ่ได้ตอบกะขอโทษขออภัยหลายๆผิดพลาดหยังกับพี่น้อง สวัสดีจ้า